ตอนที่ 31 ย่า สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ผมคิดว่าพวกคุณก็คงจะตื่นเต้นกันนะ เพราะทิโมธีผู้ที่ค้นหาสิ่งที่น่าสนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอากัสได้มาถึงแล้ว <laughs> งั้นเรามาเริ่มไลฟ์สดกับแบงก์กันเลย on air 58 คนเฮ้ยคนดูไม่เยอะเลยแฮะ คนเข้าชมอยู่ที่ประมาณ 2 หลัก แต่ว่า เรื่องไลฟ์เรื่องสงครามอาณาเขต มันจะต้องมีคนเข้ามาดูฉันเยอะกว่านี้สิ เอพีป่ายาซูนได้เข้าร่วมไลฟ์แล้ว มือใหม่ที่แย่ที่สุดตลอดกาลได้เข้าร่วมไลฟ์แล้ว แฟนคลับท่านประธานลีออนได้เข้าร่วมไลฟ์แล้ว ฮะอันนี้ คนกำลังเข้ามาการต่อสู้ของหน้าใหม่ที่ดังๆแล้ว เยี่ยมเลยดีที่สุด ความคิดเห็นบ้าชะมัด นี่มันอะไรกัน พวกเขายังไม่แพ้อีกงั้นเหรอ วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะ ยังมีแค่เขตเดเมียนที่ยึดฐานได้เอง <laughs> ขำว่ะ ขอดูเด็กใหม่หน่อย ท่านโคทาโร่อยู่ไหน แล้วเคนนี่ล่ะ แชทค่อยๆไหลแล้วเร็วขึ้นแล้วล่ะ เอาล่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูการต่อสู้ของน้องใหม่ คนดังมากแล้วก็ ผมจะพาพวกท่านไปชมณบัดนี้ <laughs> ตอนที่ผมเล่นเป็นอัศวิน ผมมีชื่อเสียงด้วยนะ วันนี้ผมแสดงให้ท่านผู้ชมเห็น ถึงน้องใหม่คนดังในการต่อสู้ โดยไม่ตายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมจะต้องหมอบให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้โดนลูกหลงเข้า ว่าแต่น้องใหม่อยู่ไหนกันหมดนะ โอ้โอ เจอแล้ว 6666 นั่นไง โคทาโร่ เหมือนพวกเขากำลังเดินเล่นกันอยู่เลย <laughs> ผลตอบรับดีเลย ดีล่ะ ถ้าเราทำแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ตึง รอสซี่ ได้เข้าร่วมไลฟ์แล้ว เออ รอสซี่ ได้เข้าร่วมไลฟ์แล้ว รอสซี่เหรอ นั่นมันนักสตรีมเมอร์คนดังนี่ ผู้ชมร็อกซี่บ้าน่ะ เขาเป็นคนของเธอจริงๆ ร็อกซี่ เธอไม่ stream เหรอวะเนี่ย ร็อกซี่จัง ไปดื่มกาแฟด้วยกันเธอ น้องใหม่อันดับหนึ่งแห่งปีกำลังไลฟ์อยู่ ไลฟ์ผม ว้าว ล็อกซี่ใช้ไลฟ์ส่วนตัวมันแพงมากเลยนะนั่น ทำไมเธอถึงเข้ามาในไลฟ์ผมกันล่ะ นี่ล็อกซี่ เธอเองก็เข้ามาดูน้องใหม่ด้วยงั้นเหรอ ล็อกซี่จุดๆ โอ้ บางทีน้องใหม่น่ากำลังจะโดนจับตาอยู่ล่ะ <laughs> ขนาดน้องใหม่อันดับหนึ่งคงจะเขินๆหน่อยอยู่นะสิ ใครเก่งกันกว่ากัน ระหว่างโคทาโร่กับเคนนี่ ผมจะปกป้องล็อกซี่เองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้ว่าช่องทางแชทจะมาเรื่อยๆก็เถอะ การปรากฏตัวของล็อกซี่ก็ยอดเยี่ยมสุดยอดที่สุดไปเลย พอทุกๆคนรู้ว่าล็อกซี่เข้ามาในไลฟ์ผม คนดูจากทุกที่ก็มาอยู่ที่นี่กันหมด นี่มันโชคของผมชัดๆ แต่ผมต้องระวังตัวไม่ให้ตัวเองตายสักก่อน ฉันว่าตรงนี้เราพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน งั้นเราไปต่อกันเถอะ เอา แล้วสิ คุณว่าใครจะชนะ ถ้าคุณกับโคทาโร่สู้กันอะอะไรนะ ใครมันถามคำถามไร้สาระนี่กัน รอสซี่ก็ต้องชนะอยู่แล้วนะสิ รอสซี่ ฉันจะแพ้ละมั้ง แพ้กันเลยน้องใหม่อันดับหนึ่งพูดออกมาแบบนี้มันจะดีแน่เหรอ เธอถ่อมตัวนะ เอาจริงดิ จริงจังต่างหากล่ะ <laughs> นี่ดูซะก่อนเนี่ย อึก ลอสซี่ ถ้าพวกคุณไม่ได้ลืมไปว่าเขามีความสามารถในการอันดับที่ 81 แถมเขายังมีคะแนนตอบสนองอยู่ที่ 88 หรือจะให้พูดก็คือสูงกว่าฉัน แล้วยังอื่นๆอีกนะ โย่ ยะ ปิง ปิง การจับคู่เลือดก็สำคัญเหมือนกัน ฮะ เอ๋ ลอสซี่ มันเป็น skill ที่ซับซ้อนที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายในตอนที่เขาจับคู่การโจมตีอ่ะ เชื่ออ้อท่วงท่าเส้นทางเวลาและพละกำลังกับทิศทาง หากว่าคุณพลาดไปแม้แต่นิดเดียว จะไม่สามารถเคลื่อนไหว ลอสซี่ โคทาโร่ออกท่ายากๆพวกนั้นแทบจะทุกครั้งด้วย skill ขั้นสูงที่มีปุ๊บ ฉันน่าจะแพ้และน้องใหม่คนอื่นๆก็อาจไม่ใช่คู่แข่งของโคทาโร่ด้วย ฉันอยากรู้จริงๆว่าจะมีผู้เล่น skill สูงๆแบบนั้นอีกไหมนะ อวยไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> รอสซี่เธอชื่นชมพวกเขาด้วยนั้นเหรอ ทำไมเธอถึงอวยโคทาโร่ซะขนาดนั้นกันล่ะ ฉันแค่พูดความจริงเท่านั้น มีทางที่จะไม่โดนจับคู่หรือเปล่านะ รอสซี่มีสิ การประสานทิศทางกับช่วงเวลาไปพร้อมกันจะช่วยกันกระบวนท่าอื่นๆที่จะถูกปล่อยออกมา ปิ้ง ล้อเล่นกันใช่ไหม เธอคงจะมีเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับการทำแบบนั้นแน่ มันก็พูดง่ายสิ ถ้ามีคนทำแบบนั้นได้ คนคนนั้นคงจะเป็นมอนสเตอร์แล้วล่ะ รอสซี่ นั่นทำให้ฉันไม่สามารถชนะได้ไงล่ะ แต้มความสามารถและการตอบสนองไม่ได้มีเอาไว้อวดอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพวกอันดับสูงๆหรือพวกอันดับต้นๆถึงจะมีความสามารถสูงพอที่จะทำแบบนั้นได้อย่างลุก รอสซี่ ลุก ฉันเดาว่านั่นก็อาจจะเป็นไปได้นะ แง่พระเอกมาแล้วชแวบ ใครกันนะ ผู้เล่นเกตคราวงั้นเหรอ แกะน้อยตัวที่หนึ่ง <laughs> ฉันชักจะเบื่อพวกที่เข้าไปตายแบบนั้นแล้วล่ะ เอ๋ รุนหาที่ตายชัดๆโว้ ย่า เอ๊ะ อะไรกันนะ เฮ้ย อะไรนะนั่นน่ะ บ้านะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นเขาเพิ่งจะกันการ รวมท่าของเขางั้นเหรอ ไม่สิ ฉันว่าเขาแค่ผลักกาต้าออก เหมือนว่าโคทาโร่จะ ไม่ได้ใช้ skill รวมท่าอะไรเลย บ้าน่ะฉันกลัวแล้วนะ รอซี่เธอบอกว่า ด้วยเลเวลของเธอในตอนนี้ เธอไม่สามารถกัน skill การจับคู่ของ โคทาโร่ได้ใช่ไหม แล้วเขากำลังทำอะไรกันเนี่ย ย่า ย่า จ้า เอ๊ะ จับคู่กับ skill จับคู่ของฉัน แล้วยังโจมตีในทันทีอีกงั้นเหรอ ยะ จ้า ยุ วิว ป้องกันการจับคู่ของตู้ต่อสู้ ย้อนกลับการจับคู่ได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว เป้าหมายชะงักไปชั่วคราว กำลังเพิ่มความชำนาญ ดีละ <laughs> หืม ไม่น่าเป็นไปได้นะ